ซื้อเนื้อมาก้อยแล้ว
ไปกันหน่อย
ซื้อนี่ ซื้อถ่านมานำไหม
ถ่าน
มาเผาแล้ว วางไหนล่ะ
อันครูบา เป็นจังได๋ก็คือว่าชวนหมู่มากินปลากินหยัง
เออ
ครูบาได้เห็นจักโตอยู่พุ้น เอาหอยเงี่ยมาล่อ
เอาเงี่ยมาล่อหว่าน ตอนนั้นสุเทียกะหว่านได้สิแม่ แล้วเป็นคือมาหว่านทางนี้ เป็นคือมาหว่านทางพุ้น ถามดู บักกว้างบักคือ
เบิ่ง เบิ่ง เตรียมตัวถือแหขึ้นแล้วดิ
ไปแล้วเด้ครับ นี่เป็นแต่จิตจวนแล้วเด้นี่ครับนี่
เออ
แหคือด่างนั่น
แหครับ
พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่สถานการณ์ตอนนี้นะครับ
สถานการณ์
นาบอสนุ
เออ
เพิ่นเฮ็ดไปเพิ่น
เออ
ลากขอดไฟเสียนกูมา
ลากมาเขาไปซื้อมาใหม่
มันต้องมาก่อนดอก อันอยู่ในห้อง
อันอยู่ในห้องยังอยู่คือเก่า ปลาข้าวปลาดี อือ
แต่ละเขา
ปลาจิหลีด โอ้ จับ
หมอลำบ่จ้า
ไอ้หยัง
อันนี้หมอลำบ่จ้า
จ้า
พี่น้องครับ
หมอลำเฮ็ดหยังเนาะจ้า
เขาเอิ้นว่าเศรษฐกิจพอเพียงพุ้น หนูปลูกผักกินเอง หนูปลูกผักกินเองนะ จะว่ายังไงเนี่ย นี่ มีกาดหิน
เออ กาดหิน
แล้วก็มี
ซีลาว
มีอะไรนะ
เอามันคือ
มีซีลาว แล้วก็
ผักชี
ผักบุ้ง
มีบุ้งกี๋
บุ้ง
แล้วก็มีปอม
เออ อะไรปอม
หอมป้อม แล้วก็หอมบั่ว
เออ
มีไม่ได้ซื้อนะ อันนี้เขาปลูกกินเอง
ใช่ ใช่ ใช่
ตามเศรษฐกิจพอเพียง อันนี้เขาก็ปลูก นี่พี่น้องเมื่อครั้งนี้
เออ
เขาก็ปลูกมะม่วง
มะม่วง
มะม่วง อันนั้นแม่ของเขาคนไหนแม่
บ่แม่น
บ่แม่น
มีคนละที่
โอ้ คนละที่
เออ นี่มันกอไผ่
เนี่ย แล้วก็เขาทำไฟช็อตไปด้วยเนี่ย
ป๊าด
กางงัวใช่ไหม
สอนบักมี่
พี่น้องเอ้ย ก็เพราะปลานิลมันบ่ใหญ่จักเทื่อนั่นล่ะ ข้อยเห็นแต่หมอลำบอย เอาเฟี้ยงให้ปลากิน
ให้มันซนแหม
ที่
เออ
เป็นตาหน่ายอีหลียังวะ
พุ่นพุ่นไปแล้วเห็นบ่
ข้อยย่านแม่
ฮะ
ข้อยย่านข้อยบ่ได้อิ่มปลาอยู่มื้อนี้
เอ้ย
คือจะได้อิ่มซอยจุไปจังซั่นล่ะ เพราะว่าเขากำลังไปซื้อจุเนื้อมาอีก
ปลาบ่อึดดอก คันบ่มีอยู่สานี่ก็น้องพุ่นก็มี บอกเขาเจ้ามาส่งก็ได้ สิไปยากอีหยังอยู่หั่น
นั่นล่ะ สุสิซื้อปลาสู่กิน มารอบก่อนก็ว่าสิมากินอยู่นี่ล่ะ ได้ซื้อปลาสู่กิน
บ่แม่น มันหลายคน มันหาบ่ขึ้นมา มันซื้อขึ้นมาบ่ทัน
กิน ก็ซื้อปลาปล่อยได้เป็นหยัง
เอา
เจ้ารุ่น
สิมาสูบ คือสิได้มาหว่านเอา
เอาสิมาสูบอีหยัง
สูบจังได๋อีไก่ว่าไป
เออ บอกไปทั่วให้ ถ้าจะสูบแล้วมึงรู้มึงสิมากินหยัง มึงสิมากินก้นอีปูบ่
มื้อคืนนี่บอสนกก็บอกว่าไปสูบปลาหน้าบอสนก
โอ้ย อย่ามาสูบ
มาต้องกับว่า คันว่าบ่สูบก็บ่มาที่นี่
ดี โอ้ย เอาลงไปคัน
สูบเดี๋ยวนี้มึงสิบ่ได้กินเที่ยงพุ้นติ ต้นน้ำสิ
กูจับโยนลงเดี๋ยวนี้ มึงงุมหาเดี๋ยวนี้ก็ได้ดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานการณ์ <coughs> สถานการณ์ตอนนี้เราอยู่ที่นาบอสนุ
เออ
นะครับ
ต่อเสียกไว้นั่น เออ บ้านนี้งุมเอาแหนี่
พี่น้องเอ้ย เบิ่งนั่นล่ะ ผู้ที่ลงไปหว่านแห แต่ละคนแต่งตัวว่าสิไปงานทุ่ง แต่งตัวคือสิบ่ลงน้ำเป็นจังซี่นี่ เอาลาถอด ถอด ลาถอด
เออ
นั่นล่ะแฮงดี ถอดโลดลาย พี่น้องสิได้เห็นนำนี่
บ่ นี่แม่
ด ตอดละ
มันคือบ่กินเหยื่อ มันคือบ่หยัง มันอิ่มเลยนั่น
มันอิ่มหรือมันบ่มี
มี พี่ดิ เพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ เพิ่นเอาเหยื่อหว่านอยู่นี่
เอา เซียนล่ะเซียน
เออ
โตนลงไปจับทีละโตขึ้นมาโลดนี่ ไอ้ว่า
คือเว้าดีแท้
อีเย็นแล้ว โอ้ย ได้กินบ่เนาะ จูบางลำเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาขับรถกัน
เปิด กำลังเปิดประตูให้กันอยู่ พูดอ่ะ เออ นั่น
อ้าว จะได้เปิดประตูดูบัง ตาย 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินปลานำกันครับ บ่ทันได้กินดอก
ได้กินแน่นอน อีหลี อยู่นี่ได้กินแน่นอน สิบอกให้
6 โมงแลงได้กินบ่ 6 โมงแลงเลย
โอ้ย อย่าว่าฮอดพุ่นเนาะ
ถ้าเบิ่งตอนต่อไป ได้กินแน่นอน
ไปไปหน่อย
ซื้อ นี่ ซื้อทานมานำเลย
ทาน
เอาแล้ว วางไหนล่ะ
อันครูบา เป็นจังได๋ก็คือว่าชวนหมู่มากินปลากินหยัง
เออ
ครูบาได้เห็นจากตัวอยู่พุ้น เอาหอยเงี้ยมาหล่อ
เอาเงี้ยมาหล่อ มาตอนนั้นสุเทียกะว่าได้สิแม่ แล้วเป็นคือบ่วานทางนี้ เป็นคือบ่วานทางพุ้น ถามดู บักกว้างบักคือ
เบิ่งเบิ่ง เออ เตรียมตัวคือแหขึ้นแล้วดิ
ไปแล้วเด้ครับ นี่มันจะติดจวนแล้วเด้นี่ครับนี่
เออ
แหคือด่างนั่น
แหครับ
พี่น้อง ตอนนี้เฮาอยู่สถานการณ์ตอนนี้นะครับ
สถานการณ์
นาบอสนุ
เออ
เพิ่นเฮ็ดไว้เพิ่น
เออ
ลากขอดไฟเสียนกูมา
ลากมาเขาไปซื้อมาใหม่
มันต้องมาก่อนดอก อันอยู่ในห้อง
อันอยู่ในห้องยังอยู่ซื้อเก่าปะ ครับ ปะดิ เออ
แต่ละเขา
ปลาจิหลีด โอ้ จับ